สวัสดีค่ะ ครูศาสนารุ่งรุณพรปินตาล่าค่ะ ชื่อเล่นชื่ออายนะคะ แล้วมาพบกับบทเรียนบทที่ 5 นะคะ บทสุดท้ายของเด็กเล็กแล้วนะคะ บทเรียนบทที่ 5 ที่มีชื่อว่ารักซึ่งกันและกันค่ะ จุดประสงค์นะคะก็เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในยอห์นบทที่ 21 นะคะ และให้ผู้เรียนนั้นได้เข้าใจถึงความหมายของการรักซึ่งกันและกัน และให้ผู้เรียนนั้นได้ตระหนัก ถึงความหมายที่สำคัญนะคะของการรักซึ่งกันและกัน และสิ่งสำคัญนะคะ เราต้องนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ข้อพระคัมภีร์นะคะก็จะเป็นยอห์นบทที่ 21 นะคะ ข้อท่องจำนะคะ ในยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ในบทเรียนนี้นะคะก็จะเน้นถึงความรักนะคะที่รักซึ่งกันและกันและสิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะนำไปปฏิบัติใช้อย่างไรในชีวิตของเราค่ะ กิจกรรมท้ายบทของเรานะคะ ในหมวดที่ 5 ก็จะเป็นรูปแกะนะคะ เห็นไหมเอ่ย สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกาว กรรไกรนะคะ แล้วก็ สี เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตัดนะคะตามรอยไปเลยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าตัดตรงนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่า เราจะเอามาติด ข้างหลังแกะนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแกะของเราค่ะ นี่นะคะบทเรียนทั้ง 5 บทเรียนที่เราได้แนะนำให้กับคุณครูระวีนะคะ ขอให้คุณครูนะคะที่จะสนุกและก็ได้เรียนรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับบทเรียนของชั้นเด็กเล็กค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย